เล่าเรื่อง by LEMON INDY ตอนสาบสมิง เอฟ เจ็ด เขาเดินก้าวอย่างระมัดระวังสายตาคมกริบกวาดมองรอบด้านทุกสิ่งยังคงปกติถนนตอนนั้นขนาบข้างด้วยละเมาะไม้เตี้ยเตี้ยกว้างประมาณห้าสิบเมตรทางฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายเป็นนาข้าวกว้างใหญ่ชายคนนั้นหลุดออกมาจากละเมาะไม้ลมร้อนพัดมาวูบหนึ่งกลิ่นสาบฉุนแรงสัมผัสกับจมูกชานนท์ชะงักกึกกะหันมองทางด้านที่ชายปริศนาเพิ่งพุ่งตัวออกมา เขาค่อนข้างแน่ใจว่ากลิ่นมาจากที่นั่นแต่ภายในพุ่มไม้รกทึบเงียบสงบมือที่กำด้ามปืนแน่นชื้นเหงื่อเขาพยายามสูดดมกลิ่นนั้นอีกครั้ง หายไปแล้วไม่มีกลิ่นอื่นใดนอกจากกลิ่นดินผสมกับไม้บางชนิด เขาหันกลับมาสนใจร่างที่ยังคงกองนิ่งอยู่เบื้องหน้า ชายคนนั้นอยู่ในวัยกลางคนผิวสีเข้มเกรียมเพราะแดดเผาเขาอยู่ในชุดเก่าขาดสีเทาชานนท์เข้าไปใกล้มากพอจนกระทั่งได้ยินเสียงพูดแผ่วเบากระท่อนกระแท่นนั้น ช่วยด้วยช่วยผมด้วยเสือเสือใหญ่ลากวัวไปช่วยด้วยเสือเขาพึมพำแค่นั้นก่อนที่จะจับใจความอะไรไม่ได้อีกชายหนุ่มเหน็บปืนแล้วพยุงร่างนั้นผู้ชายคนนั้นมีร่องรอยหนามเกี่ยวรวมทั้งรอยแผลเหล็กหลายแห่ง นอกจากนั้นใบหน้ายังประดับด้วยรอยของความตกใจขีดสุดผู้ช่วยหนุ่มพยุงเขาจนกระทั่งส่งเข้าไปนอนนิ่งอยู่ที่เบาะหลังรถเขาหันบอกกับจอมขวัญซึ่งจับจ้องทุกอิริยาบถของทั้งคู่ด้วยสายตาตื่นตื่น ฝากคุณขวัญดูแลเขาสักครู่นะครับผมขอไปดูอะไรนิดหน่อยแล้วจะรีบกลับมาโดยไม่รอคำตอบของหญิงสาวชานนท์ตรงไปยังป่ารกข้างทางทันทีเขาแหวกพุ่มไม้พยายามส่ายจมูกสูดดมกลิ่นฉุนนั้นแต่ก็ไม่มี เขาเห็นเศษเสื้อผ้าสีเทาบางส่วนติดอยู่กับพุ่มหนามเล็บเหี่ยวสิ่งใดกันที่ทำให้ชายวัยกลางคนเตลิดหนีจนไม่สนใจกระทั่งหนามอันแหลมคมชายหนุ่มใช้ความระมัดระวังในการสำรวจพื้นที่รอบๆความรู้สึกส่วนลึกบอกกับตัวเองว่าต้องมีบางอย่างหลบอยู่บริเวณนี้ตอนเขาช่วยชายคนนั้นเขาวนเวียนหาร่องรอยอยู่เกือบสิบนาทีเมื่อแน่ใจว่าไม่พบเขาก็เดินเร็วกลับไปที่รถแล้วขึ้นประจำตำแหน่งคนขับ ผู้ชายคนนั้นยังคงหลับอยู่ส่วนจอมขวัญมองหน้าเขาอย่างพิศวงไม่มีอะไรหรอกครับคุณขวัญผมแค่สงสัยว่าทำไมคนคนนั้นถึงโผล่พรวดออกมาอย่างนั้นแล้วเจออะไรหรือเปล่าคะหญิงสาวถามอย่างร้อนใจแต่เขาส่ายหัว ไม่มีครับไม่มีอะไรสักอย่างคงต้องรอให้เขาฟื้นเราจะได้ถามเขาได้ครับแต่ก่อนอื่นคงต้องพาเขาไปโรงพยาบาลเพื่อทำแผลก่อนเหมือนจะโดนหนามเล็บเหี่ยวไม่น้อยจอมขวัญพยักหน้าก่อนตัดสินใจพูดบางอย่าง ขวัญได้ยินเขาละเมอค่ะเขาละเมอว่าอะไรครับเขาพูดว่ามีเสือตัวใหญ่เสือตัวนั้นมันลากวัวเขาไปกินชานนท์หัวเราะเสียงต่ำในลำคอสายตายังคงจ้องมองถนนลาดยางแต่ตอนผมไปตรวจดูก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เขาอาจจะแค่เพ้อเฉยๆเขาจงใจปิดบังหล่อนเรื่องกลิ่นสาบประหลาด แต่เหมือนจอมขวัญไม่สนใจดวงตาของหล่อนเลื่อนลอยพิกลหล่อนกำลังคิดถึงเจ้าสัตว์ตัวนั้นที่เคยเผชิญหน้าหล่อนมั่นใจว่ามันคือเสือลายพลาดก้อนค่ะ ขวัญก็หวังให้สิ่งที่เขาพูดเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้ออย่าให้มันเป็นจริงเลยไม่เช่นนั้นคงจะมีเรื่องร้ายตามมาอีกมากมายประโยคสุดท้ายหล่อนพึมพำกับตัวเองจนกระทั่งชายหนุ่มไม่ได้ยินหลังจากถึงมือหมอได้ไม่นานนัก ชายวัยกลางคนอันเป็นต้นเหตุของเรื่องก็ค่อยๆฟื้นคืนสติทันทีที่เห็นใบหน้าคมสันของชานนท์เขาก็ส่งเสียงร้องแล้วพูดรัวเร็วช่วยผมด้วยครับเสือมันลากวัวผมไปกินใจเย็นก่อนนะครับ เขาพูดอย่างเยือกเย็นลักษณะท่าทางของชายหนุ่มทำให้ชายคนนั้นสงบลงได้กรุณาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ละเอียดด้วยครับเขาสูดลมหายใจลึกใช้เวลาทบทวนความทรงจำตัวเองชั่วครู่แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็พรั่งพรูออกมาเขาชื่อแสง เป็นคนห้วยเสือร้องแต่กำเนิดนายแสงยึดอาชีพเลี้ยงวัวทั้งตระกูลบ่ายวันนี้เขาพาวัวไปกินหญ้ายังถิ่นประจำท้องทุ่งกว้างใหญ่สลับกับละเมาะไม้รกทึบเป็นหย่อม ทุ่งนั้นอยู่ห่างจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติประมาณร้อยเมตรหลังจากมองฝูงวัวกินหญ้าสักพักเขาก็หลบแดดร้อนงีบนอนใต้ร่มเงาไม้ใหญ่หลับไหลได้ไม่นานนักก็มีเสียงวัวร้องอย่างตกใจจากมุมหนึ่ง พร้อมกันนั้นวัวทั้งฝูงก็ตะเลิดหนีแสงลุกพรวดวิ่งเข้าไปดูคิดอยู่ในใจว่าอาจจะเป็นงูเหลือมรบกวนวัวของเขาเขากระชากมีดพร้ายาวขึ้นมากำแน่นหมายใจว่าจะกระชวกงูตัวนั้นแล้วเอาทำอาหารเย็นซะเลย แต่แสงก็ต้องตกตะลึงยืนตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นภาพเบื้องหน้า วัวตัวนั้นชื่อไอ้ด่างนิสัยมุทะลุดุดันจนบางครั้งเขาเองก็แทบคุมมันไม่อยู่แต่ครั้งนี้ไอ้ด่างกลับนอนสงบนิ่งเลือดท่วมตัว โดยเฉพาะบริเวณคอซึ่งถูกกัดกระชากจนเกือบขาดร่างลายพร้อยสีเหลืองสลับดำยืนผงาดจังก้าอยู่บนตัวไอ้ด่างเสือใหญ่ตัวนั้นมองจ้องนิ่งด้วยสายตาดุร้ายมันไม่มีท่าทีหวาดกลัวสักนิดแสงหลั่นเหงื่อชุ่มโชก มวลอากาศรอบกายดูลดน้อยจนน่าอึดอัดลมพัดมาวูบหนึ่งกลิ่นสาบสางของสัตว์ร้ายคุกคามจนเขาถอยหลังช้าช้าเสือโคร่งตัวนั้นผละจากไอ้ด่างมันเดินเชื่องช้าตรงมาที่เขา พอลมพัดกลิ่นสาบมาอีกครั้งแสงก็ได้สติหันหลังเพ่นพรวดเดียวจนกระทั่งมาเป็นลมหมดสติอยู่กลางถนนเรื่องราวทั้งหมดจึงเชื่อมต่อเข้ากับเหตุการณ์ทางด้านของชานนท์พอดิบพอดีผมมั่นใจว่ามันเป็นเสือผีแน่นอน ดวงตามันแดงกำลุกโชติเหมือนใครเอาไฟทั้งกองสุมไว้โชคดีที่ผมรอดมาได้แต่ผมเป็นห่วงวัวชานนท์ตบไหล่นายแสงเบาๆไม่ต้องห่วงนายแสงเดี๋ยวฉันจะไปดูวัวของนายให้ นายแสงไหว้ขอบคุณเขาเป็นการใหญ่จนชายหนุ่มต้องบอกให้หยุดชานนท์ขอเบอร์โทรศัพท์เพื่อติดต่อญาติของนายแสงแล้วปลายตาทางหญิงสาวชักชวนกันออกมาปล่อยให้ชายวัยกลางคนพักผ่อนคุณนนท์เชื่อไหม เรื่องที่นายแสงเล่าลูกสาวคนเล็กของจอมพลถามพลางมองหน้าเขาอย่างค้นหาชานนท์มองตอบด้วยท่าทางเปิดเผยตอนนี้ผมยอมรับว่ายังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ที่ผมบอกว่าจะไปดูวัวให้นายแสงก็เพราะต้องการจะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยถ้าหากเป็นเสือโคร่งจริงจะได้หาวิธีจัดการต่อไปฆ่ามันเหรอคะเขาส่ายหน้าคงต้องหาทางผลักดันให้มันกลับเข้าป่าไป หรือไม่ก็จับตัวมันให้ได้ก่อนที่มันจะทำร้ายใครหรือสัตว์เลี้ยงอีกแต่ก่อนอื่นต้องมีหลักฐาน ก่อนว่ามันคือเสือโคร่งจริงๆครับหญิงสาวพยักหน้าไม่ได้กล่าวอะไรอีกชานนท์จึงโทรศัพท์บอกเล่าเรื่องราวกับญาติของนายแสงเสร็จแล้วเขาจึงขับรถไปส่งจอมขวัญที่โรงเรียนหวังว่ามันจะไม่ใช่เสือโคร่งนะคะ ไม่อย่างนั้นพวกเราคงจะอยู่กันด้วยความหวาดกลัวอีกไม่นานก็รู้ครับได้เรื่องเมื่อไหร่ผมจะบอกคุณขวัญเป็นคนแรกเลยขอบคุณค่ะ ชานนท์โบกมือให้แล้วออกรถทิ้งให้หญิงสาวมองตามพร้อมครุ่นคิดด้วยความหนักใจ ข่าวลือเรื่องเสือโคร่งใหญ่แพร่สะบัดในหมู่ชาวบ้านหนองเสือร้อง สร้างความกังวลใจระคนหวาดกลัวจนแทบไม่มีใครกล้าออกจากชายคาบ้านในยามกลางคืนสัตว์เลี้ยงทุกชนิดถูกจับขังคอกอย่างแน่นหนา รอบคอกยังเต็มด้วยพุ่มหนามหวังกันเสือร้ายชานนท์นำเอาเรื่องราวทั้งหมดรายงานต่อหัวหน้าของเขาถึงแม้กัมปนาทจะยังคลางแคลงแต่ก็ออกคำสั่งให้เขานำเจ้าหน้าที่รุดตรวจสอบจุดเกิดเหตุโดยเร็ว ชานนท์จึงประสานขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารในพื้นที่สำรวจร่วมกันหลังจากค้นหาอยู่นานเขาก็พบกับจุดต้องสงสัยวัวทั้งฝูงของนายแสงคลายจากความตื่นตระหนกและยังคงหากินอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นมากนัก ผู้ช่วยหนุ่มพยายามหารอยตีนหรือสิ่งอันจะพอเป็นหลักฐานยืนยันถึงการมีอยู่ของเสือโคร่งแต่ก็ไม่พบแม้กระทั่งเศษขนของเจ้าสัตว์ร้ายชายหนุ่มถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อนพลางปาดเหงื่อบนใบหน้าวันชัยเดินมาหาเขา ได้เรื่องไหมพี่ชัยพิทักษ์ป่าหนุ่มใหญ่สายหน้าไม่มีร่องรอยอะไรเลยครับผู้ช่วยผมเดินเลยไปจนถึงเขตเราค้นอยู่นานแม้แต่กลิ่นซากวัวก็ไม่มีครับแล้วพี่คิดว่าเสือมันลากวัวไปจริงไหมผมไม่แน่ใจ เท่าที่ตรวจดูตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานบอกอย่างนั้นเลยครับเขายักหน้าลองหาอีกรอบแล้วค่อยกลับครับ วันชัยรับคำแล้วผละไปชานนท์กำลังค้นหาอยู่ในป่าโปร่งอีกด้านตอนที่วันชัยวิ่งกระหืดกระหอบ พิทักษ์ป่าหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเจอซากวัวแล้วครับผู้ช่วยเขาก้าวยาวๆตามหลังลูกน้องจนกระทั่งถึงจุดที่เจ้าหน้าหลายคนขวักไขว่อยู่โดยรอบทหารหนึ่งคนนั่งยองยองมองภาพเบื้องหน้าด้วยสีหน้าประหลาดใจ ส่วนลูกน้องอีกสองคนของเขายืนลูบคางครุ่นคิดวันชัยพูดเบาๆบอกเล่าเหตุการณ์ผมเดินมาจนถึงหลังโขดหินนั่นเขาชี้ยังโขดหินใหญ่ซึ่งบังอยู่มุมหนึ่งกำลังคิดว่าถ้าไม่เจอจะกลับแล้ว แต่ไอ้เตี้ยปวดฉี่เลยเดินมาฉี่หลังหินพอฉี่เสร็จมันก็พบกับซากนั่นผู้ช่วยหนุ่มผงกหัวนั่งยองพิจารณาซากวัวซึ่งในชีวิตของเขามั่นใจว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนซากนั้นเหลือเพียงหนังเท่านั้น ทุกส่วนทั้งกระดูกเนื้อหรือแม้กระทั่งกองเลือดไม่ปรากฏชานนท์หรี่ตาก่อนจะมองกราดไปรอบด้านยังมืดมนเหมือนเคยรอยตีนสักรอยก็ไม่มีมั่นใจไหมว่าเป็นเสือเขาถามแผ่วๆกับวันชัยซึ่งลงมานั่งยองอยู่ด้วยกัน ไม่มั่นใจครับแต่ผมก็ไม่เคยเห็นตัวอะไรจะกินหมดเกลี้ยงแล้วทิ้งหนังไว้แบบนี้หมาในหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกครับ อย่างน้อยพวกหมาไม่กินกระดูกกับเลือดจนหมดแน่ แล้วอีกอย่างดินบริเวณนี้เป็นดินร่วนซุย แต่กลับไม่มีรอยตีนสักรอยผู้ช่วยว่ามันไม่แปลกเหรอทำไมจะไม่แปลกละนั่นคือสิ่งที่สะดุดตาสะดุดใจเขาเป็นอย่างแรกตั้งแต่เห็นซากวัว แต่ถึงอย่างนั้นชานนท์ก็ไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกต่างๆออกมาได้ ชายหนุ่มจึงพูดเลี่ยงเลี่ยงอืมถ่ายรูปไว้ทำบันทึกรายงานหัวหน้าด้วยนะพี่ชัยเดี๋ยวผมจะลองเอารูปไปถามกับผู้เชี่ยวชาญในกรมตรวจสอบเชื่อว่าต้องมีคำตอบแน่นอน แล้วก็อีกอย่างฝากวานบอกนายแสงด้วยว่าวัวของเขายังอยู่ดีให้รีบมาเอาไปได้ครับผู้ช่วยวันชัยรับคำหนักแน่นชานนท์ยิ้มให้ขอบคุณมากครับพี่ชัย หลังจากสั่งงานและถ่ายรูปสถานที่เกิดเหตุตลอดจนซากวัวจนพอใจแล้วเขาก็เดินหลบเลี่ยงมานั่งพักบนหินก้อนใหญ่อีกมุมหนึ่งคนเดียวเซลล์สมองทั้งหมดทำงานอย่างหนัก ระดมความคิดนึกย้อนไปถึงประสบการณ์ต่างๆจนถึงวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาแต่ชานนท์ก็ยังคงนึกไม่ออกอยู่ดีว่าสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันที่กัดกินทุกอย่างจนเหลือเพียงหนัง เขาครุ่นคิดอยู่นานก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้จึงตัดสินใจทิ้งเรื่องราวทั้งหมดก่อนเมื่อคิดไม่ออกพานหยุดคิดนั่นคือคติของเขาเขามั่นใจว่าพอหยุดคิดสักพักเดี๋ยวก็จะคิดออกเอง อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงทุกอย่างก็เรียบร้อยชานนท์สั่งฝังซากวัวแล้วจึงขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ออกมาช่วยกันค้นหาก่อนจะแยกย้ายกันกลับรอติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ฟังมาจนจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา